ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธาน กรรมใดๆก็ตามของหมู่เหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายหมู่เหล่าฤาษีชีไพร ทั้งสิ้นนะชาวลับแลชาวบางบททั้งหลาย นะที่ได้เคยหลงปฏิบัติเอาทำเอาในสติสมาธิตบะฌานญาณ ในวิชาใดๆก็ตามการจำศีล การดำดิ่งในจิตเอกสภาวะทั้งหลาย ยึดในจิตเอกสภาวะเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยทั้งหมดทั้งสิ้น หรือการยึดในบุญกุศลยึดในศีลในธรรมนะจนกลายเป็นการปฏิเสธ ต่อพระ สัจธรรมก็ตามนะต่อสังสารวัฏแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะกลายเป็นเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมใน ทุกๆเขตแดนนะสิ่งใดก็ตามที่ หลงตั้งเอาทำเอาในการฝึกฝนปฏิบัติเอาทั้งหลายนะการพร่ำสอนลูกหลานบริวารนะลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย ในการปฏิบัติเอาบำเพ็ญเอาตั้งเอา นะในสติสมาธิตบะฌานญาณ นะใน คุณวิเศษในอิทธิฤทธิเดชในอภิญญาทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะการ พึงพอใจนะในความสันโดษความสงบแห่งจิตทั้งหลายนะความละเอียดแห่งจิตทั้งหมดทั้งมวล นะโลกีสุขวิสัยทั้งหลายก็ตามนะหรือสิ่งใดก็ตามนะที่เราผีขโมดผีป่าเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายนะที่ดูแลผืนป่าแห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น นะได้เคยมีต่อโลกธาตุต่อสังวัฏมาความยึดติดทั้งหลาย นะจนกลายเป็นสิ่งที่ต้องพาให้มาอยู่เฝ้าสถานที่ทั้งหมดทั้งมวลนะความห่วงหวงความหวงแหน ในผืนแผ่นดินในผืนป่าทั้งหมดทั้งสิ้นในธรรมชาติทั้งหลายก็ตามที่ นะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส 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 กรรมใดๆก็ตามที่ ทำให้เหล่าผีป่าผีขโมดทั้งหลายนะเหล่าภูมิต่ำทั้งหลายต้องตกล่วงลงสู่อบายภูมินะการลบหลู่ดูหมิ่นนะเจ้าป่าเจ้าเขาก็ตามในพื้นที่ทั้งหลายก็ตามนะการทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรในพื้นที่ป่าทั้งหมดทั้งมวล นะการ หลงพึงพอใจหลงติดเนื้อต้องใจในธรรมชาติทั้งหลายนะจนพาให้มาเกิดเป็นภูมิต่ำบริเวณแห่งนี้นะการเสพสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายการพนันขันต่อนะการ หมกมุ่นมัวเมาในอบายมุขทั้งหลายการเป็นการอยู่ทั้งหลายนะเพิกเฉยเมินเฉยต่อพระธรรม นะในเพิกเฉยเมินเฉยต่อความสว่างไสวในพระธรรม และวัดวาศาสนาเนื้อหาธรรมทั้งหลาย น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วน ในมหาสังฆทานทุกๆครั้งนะที่เคยถวายพระพุทธรูปภัตไตรจีวรทั้งหลายภัตตาหารข้าวสารอาหารแห้งหยูกยาคีลานเภสัชทั้งหลาย นะเคยถวายปัจจัยทั้งหลายที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ใดๆก็ตาม นะพึงมีส่วนนะโดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส ก็มานั่งทรงอะไร นะพระทรงก็คือเอาธรรมมาอยู่มายึดทั้งหลาย นะกลายเป็นภูมิเป็นชั้นภูมิผู้บำเพ็ญ นะพึงพอใจในความละเอียดแห่งจิตนะแห่ง อารมณ์ทิพย์ทั้งหลายก็ตามเนี่ยนะมันก็ยังเป็น ความอึดอัดขัดเคืองในตัวเองแล้วก็กลายเป็นภูมิเป็นชั้นในตัวมันเอง ทีนี้ก็ต้องใช้ จิตเป็นสื่อในการนำพานุภาพออกสู่สังวัฏแบบกว้างๆนะ อย่า เอาแต่สันโดษเอาแต่ความสงบทั้งหลายเนี่ยนะ มันก็เป็นตัว ตัณหาพึงพอใจที่ซ้อนลงไป นะใน ธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่เราจิตก็ไม่ใช่เรา นั้นก็ต้องอยู่เฝ้าอยู่ยึดทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะ นั่นแหละเปิดจิตกว้างๆไปแบบไม่ ดำรินุสติไปนะโปรดไปวิบากแบบไหนก็ใช้เป็นสื่อในการโปรดอย่างเดียว ไม่ต้องพยายามดิ้นหนีดิ้นสู้อะไร แค่ไม่กำหนดจดจ่อลงไป แค่ไม่กำหนดลงไปกับอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่เป็นตัวเองซ้อนแล้ว มันก็หลุดเองคลายเองนะใช้จิตที่มีอยู่เป็นสื่อในการโปรด เรื่อยๆให้เรื่อยๆ มันจะได้ไม่คับแคบใช้คำว่าทุกอย่างไปด้วย คำว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะ คลายออกจากความเฉพาะตัวทั้งหลาย ในจิตก็ตามในกายก็ตาม ในการปฏิบัติบำเพ็ญทั้งหลายก็ตามใช้คำว่าทุกอย่างมันจะสลายหมด แบบไม่ดีๆ ทุกอย่างนะ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลย ให้ไป เปิดจิตกว้างๆไปไร้ขอบเขต ทุกอย่าง นะ ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา ทุกอย่างก็ไม่เอาทั้งว่างทั้งไม่ว่าง ทุกอย่างก็ไม่เอาทั้งสงบไม่สงบไปเลย นะไม่ต้องไปคอยไม่เอาอะไรนะ คือมันเอาไม่ได้อยู่แล้วทำทั้งหลายเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มันเอาได้เลยแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองก็ตามเนี่ย นั่นคือการดำริโปรดนี่คือดำริทิ้งให้ทิ้ง ทุกอย่างปรงตัวปรงเองวางตัววางเองทุกอย่างก็ทิ้งตัวทิ้งเองไปด้วย ทุกอย่างนะคลายทิ้งคลายเอง พอดำริทิ้งไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆเปิดจิตกว้างๆไปความเฉพาะตัวมันคลายออกมันเลิกอึดอัดขัดเคืองไปเอง มันเลิกจำเพาะไปเอง นะ เป็นกำลังให้สังวัตในการคลี่คลายจบช่วยคลายช่วยไปเรื่อยๆเป็นมหากรุณา ดีก็เอาธาตุขันธ์มาอยู่มายึดนะแล้วกลายเป็นภูมิเป็นชั้นต่อไปหน้าเรื่อยอย่างเงี้ย นะ ใช้ในการโปรด กว้างขวางไร้ขอบเขตไปภูมิชั้นไหนมันก็แค่กรรมชรูป ที่พากันหลงยึด มีแบบไหนก็ยึดแบบนั้น แต่ในความมีนั้นก็ไม่มีจริงนะ ทุกอย่างก็ไม่เอาทั้งมีทั้งไม่มีไปเลยไม่ต้องไปคอยไม่มีอะไร ไม่ต้องไปคอยไม่เป็นอะไร มันจะได้ไม่หลงไม่ยึดหรือไม่ยึดเป็นไม่เป็นมีไม่มีอะไรอีก แบบไม่ไปเรื่อยๆใช้วิบากที่มีอยู่ นะกับ สิ่งทั้งหลายนะ เป็นสื่อในการโปรดมันจะได้ไม่ต้องไปคอยเอาหรือไม่เอาอะไร เราไม่คอย ทำจิตแบบไหนทำกายอย่างไรอีกไม่ คือไม่ขึ้นกับรูปแบบไม่ขึ้นกับอะไรอยู่แล้วไม่ว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเนี่ย เปิดจิตกว้างๆไปไร้ขอบเขตไปเรื่อยๆ พอหลงพึงใจในสิ่งแวดล้อมทั้งหลายก็แบบไม่ไปอีกไม่มีเอาไม่เอาเลยเนี่ยอย่างไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยไร้ขอบเขตไป อย่างนะดำริทิ้งเลยนะนุสติทิ้งนุสติเองใช้ชั่วคราวทั้งหมด อรหันต์ทั้งหลายเนี่ยนะแชร์ธาตุขันธ์แบบไม่หลงในความเป็นตัวเองในการใช้ นะ มันก็เลยไม่สืบเนื่องโดยตัณหาอุปาทาน ใช้แล้วก็ไม่มีเยื่อใยไม่เสียดายในการใช้นั้นไม่เสียดายว่าเป็นตัวเอง เพราะถ้าไปยึดติดแล้วก็ไปสืบเนื่องด้วยตัณหาเนี่ยมันจะหวั่นไหวตลอด นั่นคือเหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายก็ต้อง เปิดจิตกว้างๆออกโปรดนะอย่าไปพึงพอใจแค่ความสันโดษความสงบอะไร ความวิเวกทั้งหลายเนี่ยนะ มันพาไปกักขังตัวมันเองกลายเป็นเขตแดนพิเศษเลย เราลับแลก็เหมือนกันนะ ชาวลับแลชาวบางบททั้งหลายเนี่ย ลองเปิดกว้างๆออกนะอย่าเอาแค่ดีเอาแค่บุญแค่กุศล อย่างนั้นมันจะกลายเป็นปฏิเสธในตัวปฏิเสธก็ตัวเองเหมือนกันอีก นะตัวเองอ่ะ คอยกักขังตัวเองไว้ในเขตแดนพิเศษ เปิดจิตกว้างๆออกเรื่อยๆโปรดทุกชั้นทุกภูมิมันจะได้ไม่ระคายเคืองมันจะได้ไม่มีตัวกระทบอะไร นะจนกว่าจะไหม้จริงๆเนี่ยเสถียรไปกับสังวัตไปเลย เสถียรไปกับสรรพสิ่งไปเลยนะ ไม่มีอะไรแบ่งแยกจากอะไรเนี่ยนะไม่มีการแบ่งแยกลักษณะอะไรจากอะไรนะ นี่เป็นเนื้อหาของการโปรดเป็นเนื้อหาของนิโรธนิพพานนี่เอง โส โสโส ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณนะประกาศสละประกาศถอนนะ การหลงตั้งเอาการปฏิบัติบำเพ็ญเอา นะการปลีกวิเวกทั้งหลายความพึงพอใจในการปลีกวิเวกความสันโดษทั้งหลาย นะความพึงพอใจนะใน ธรรมชาติก็ตามนะในบุญบารมีแห่งตนก็ตามใน การปฏิบัติบำเพ็ญแห่งตนในสภาวะ ในจิตเอภาวะแบบไหนก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะ ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงประกาศสละประกาศถอนแล้วก็ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงมีส่วนนะในการสละประกาศถอนนี้โดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โส